ปสรรคของการปล่อยตัวประกันก็ยังคงมีอยู่
ใช่
เนื่องจากในพื้นที่มีสถานการณ์ความรุนแรงที่มากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ไม่แค่ฉนวนกาซานะคะตอนเหนือนะคะที่ติดกับฝั่งเลบานอนเองก็มีนะคะอีกฝั่งนึงก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นปัญหาอันหนึ่งก็คือการเดินทางมาที่เทลอาวีฟหรือมาที่จุดศูนย์กลางในการที่เราจะไปนำพาคนไทยที่จะเดินทางกลับเนี่ยเป็นความยากลำบากอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ใช่ ยิ่งทำให้นายกเศรษฐาถึงกับนอนไม่หลับ
ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาแต่แว่วๆว่าเดี๋ยวจะเตรียมส่งรัฐมนตรี
ครับ
ไปเจรจาในการช่วยเหลือตัวประกันด้วย
เห็นบอกว่าหนึ่งท่านยังไม่ทราบเป็นใครนะฮะอันนี้ก็มีการโพสต์ออกมาเหมือนกันเนี่ยฮะบอกว่าทุกสายข่าวด้านความมั่นคงรายงานว่าสงครามจะแพร่ขยายไปในวงกว้างขึ้น
จะเป็นท่านไหนเนี่ย ค่ะ
ขอให้กลับบ้านเราเถอะครับทางรัฐบาลพร้อมจัดเครื่องบินไปรับนะครับจากท่านนายกเศรษฐาทวีสิน
ใช่ค่ะ
อันต่อมาก็บอกสถานการณ์สู้รบในบริเวณฉนวนกาซามีแนวโน้มรุนแรงและขยายตัวเป็นอันตรายต่อชีวิตและการอพยพลำบากขึ้นนี่แหละฮะสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยในอิสราเอลกลับบ้านเราเถอะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้คือ
ก็มีทำเป็นภาษานี้ด้วยใช่ไหม
เมื่อบ้านเฮาเถาะพี่น้องก็คือกลับบ้านเถอะ
แปลว่าเชิญชวนให้กลับบ้านเราเถอะ
ใช่
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อวานนี้เราจะเห็นปรากฏการณ์นะคะว่ารัฐมนตรีนะคะหลายๆกระทรวงโดยเฉพาะทางกระทรวงมหาดไทยเองนะคะก็มีการสื่อสารแจ้งข่าวผ่านแต่ละจังหวัดในการที่อยากจะให้มีการประสานไปทางญาติพี่น้องของคนไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยให้พยายามติดต่อสื่อสารหรือพยายามเกลี้ยกล่อมอะพูดง่ายๆเกลี้ยกล่อมหรืออะไรก็ได้บอกให้กลับมาบ้านเราก่อนดีกว่ายังไงเนี่ยมันก็ปลอดภัยกว่าอยู่ที่โน่นเนี่ยมันก็เสี่ยงและสถานการณ์เนี่ยดูเหมือนว่าข้อมูลที่ท่านนายกได้รับเนี่ยมันจะทวีความรุนแรงและถ้าถึงจุดหนึ่งนะคะมีการสู้รบกันทุกพื้นที่เนี่ยโอกาสในการที่จะนำคนไทยกลับถ้าไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยากขึ้นและต้องรอให้สถานการณ์สงบก่อน
ครับ ครับ เอาง่ายๆคือ
ถึงจะกลับมาได้
ไม่สามารถที่จะอพยพได้ละถ้าสถานการณ์มันรุนแรงขึ้น
ใช่
ไม่ว่าจะออกจากพื้นที่ไปจุดปลอดภัยก็ทำได้ลำบาก
ค่ะ
เพราะระหว่างการอพยพมันก็มีความเสี่ยงอันตรายเรียกว่าตอนนี้เนี่ยในบ้านเราผู้ใหญ่ในบ้านเราแทบจะทุกเพจแทบจะทุกกระทรวง
ค่ะ ชวยกัน
นะค่รับ ช่วยการประสานทางพรรคเพื่อไทยเองก็นะครับโดยทางรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้พูดถึง
ท่านปานปี
นะคุณปานปีบอกอิสราเอลเพิ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินฉนวนกาซาการสู้รบก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นกระทบต่อการอพยพชาวไทยกระทรวงแรงงานเองก็เรียกร้องนะครับมาตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ว่าให้ทางแรงงานเนี่ยตัดสินใจรีบกลับบ้านเพราะว่าอิสราเอลจู่โจมภาคพื้นดินเป็นการที่จะทำให้การอพยพหลังจากนี้มีความยากลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อวานกระทรวงมหาดไทยก็ action นะคะมีการประสานสั่งการผู้ว่าทั่วประเทศเลยให้ประสานครอบครัวแรงงานไทยนะคะในการที่จะเจรจาเกลี้ยกล่อมให้เดินทางกลับนะคะถือว่าเป็น เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวต่อด้วยนะคะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญเรายังประเมินสถานการณ์ไม่ได้แต่เขาก็มีการคาดการณ์สถานการณ์ในทางที่เลวร้าย
ครับเพราะว่าเห็นบอกว่าทางคุณ
ค่ะ
อนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เรียกว่ามีการส่งไลน์ผ่านกลุ่มผู้บริหารกระทรวง
ค่ะ
ไปสั่งการให้ทางปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย วิทยุด่วนเลย
แจ้งผู้ว่าทั่วประเทศ
ถึงผู้ว่าราชการทั่วประเทศบอกให้ใช้การประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางเนี่ยไปถึงญาติพี่น้องของแรงงานที่อยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีและก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือมท.1ด้วยนะคะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีอนุทินคะ
นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
ค่ะ มี feedback กลับมาหรือยังคะเมื่อวานนี้ก็ต้องยอมรับว่าหลายกระทรวงโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยเมื่อวานนี้ก็มีการประสานผ่านไปผู้ว่าราชการจังหวัดในการที่ถ้าพูดกันตรงๆก็คือพยายามให้เกลี้ยกล่อมญาติของตัวเองที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลแล้วอาจจะตัดสินใจไม่อยากกลับแล้วจะอยู่ต่อแล้วเนี่ยพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมยังไงให้เดินทางกลับตรงนี้มี feedback อะไรกลับมาอย่างไรบ้างไหมคะ
ก็มี feedback จากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ
แทบทุกจังหวัดนะครับเพราะว่า ใน การทำงานของผมเนี่ยเรามีกลุ่มไลน์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดแล้วก็มีการรายงานเข้ามาทุกๆวันนะครับ
ค่ะ
คือเราทำสำรวจ ในแต่ละพื้นที่ อย่างละเอียดอยู่แล้วว่า มี พี่น้องแรงงานเนี่ยที่เป็นที่ครอบครัวของพวกเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนตรงไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะได้อำนวยความสะดวกต่างๆได้ก็มี
ค่ะ
feedback กลับมาครับ
ค่ะมีเหตุผลข้อมูลอะไรไหมคะนอกจากว่าหลายคนที่ไม่อยากกลับเนี่ยเพราะว่าเรื่องค่าแรงจูงใจอะไรต่างๆมีเหตุผลอื่นไหมคะหรืออุปสรรคอื่นๆไหมคะที่รัฐบาลจะได้ช่วยได้
คือ ในความเป็นรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
เรา ต้องมีความพร้อมนะครับในกรณีที่พี่น้องประชาชนของเราเกิดประสบความ ลำบากอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องพร้อมอำนวยความสะดวกให้เขาได้เดินทางกลับสู่บ้านของเรา ให้เร็วที่สุดนะครับส่วนในเรื่องของ เจตนาของพวกเขาที่จะกลับหรือไม่กลับเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่า ถ้าอยู่แล้วมันมีความอันตรายต่อชีวิตของพวกเขาแต่หากเขายังไปกังวลในเรื่องของ ภาระที่ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ทำให้เขาไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยที่เกิดขึ้นหนี้สินต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะต้องมา หาทางช่วยเหลือเขา ซึ่งตรงนี้ทางรัฐบาลก็เตรียมทำอยู่นะครับทางกระทรวงแรงงานก็ได้เตรียมมาตรการการเยียวยาต่างๆให้ ทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็ได้ แจ้งมายังคณะมนตรีว่า รัฐบาลก็ต้องหาทางช่วยเหลือนะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
ครับคุณอนุทินครับคือจุดนี้แหละฮะเป็นความกังวลของแรงงานไทยที่ออกมาบอกว่าคือในความรู้สึกเนี่ยอยากจะเดินทางกลับแต่ไม่มั่นใจในเรื่องของหลังจากนี้ที่จะได้รับการเยียวยาหรือแม้กระทั่งเรื่องของค่าเดินทางต่างๆที่จะได้รับการประสานมาจากทางรัฐบาลอยากให้คุณอนุทินเนี่ยย้ำเพื่อให้ความมั่นใจกับทางครอบครัวแล้วก็แรงงานว่ามาตรการในการที่จะเยียวยารองรับเนี่ยมันชัดเจนขนาดไหนยังไงฮะ
เอาทีละหัวข้อนะครับหัวข้อแรกคือว่า
ครับ
เราควรจะต้อง มีความปลอดภัย ในชีวิตของเราอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะความปลอดภัยอืม
ครับ
ถ้าเรา มัวแต่กังวลแต่โอกาสแต่ว่าเราไปทำงานท่ามกลางความอันตรายเนี่ย นะครับซึ่งเป็นความอันตรายที่ระดับสูงมาก
ค่ะ
ครับ
นะครับเราอาจจะ มีความเสียหายมากกว่านี้เยอะนะครับ ต่อไปในเรื่องของการเยียวยานั้นนะครับเราก็จะต้องการเยียวยาเนี่ยอาจจะเป็นในรูปแบบที่แน่ๆก็คือมีเงินเยียวยาอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในรูปแบบของ การ จัดหา งานนะครับหาโอกาสให้กับ พี่น้องแรงงานที่จะเดินทางกลับมา ซึ่งเราก็หวังว่าคงเป็นการเดินทางกลับมาแบบชั่วคราวนะครับการเดินทางกลับมานั้น
ค่ะ
เราก็พยายามจะต้องหา โอกาสที่เขาสร้างรายได้ นะครับซึ่งตอนนี้ประเทศไทยของเรา ทาง รัฐบาลก็มีการ สนับสนุนให้เกิดการ ฟื้นฟูทางเศรษฐกิจนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจในหลายๆเรื่องเรื่อง โอท็อปเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการเปิดประเทศ นะครับการ ต้อนรับนักท่องเที่ยวหลายประเทศไม่ต้องใช้วีซ่าก็มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามามากเราก็ต้องอันนี้คือคล้ายๆว่า เป็นการ แก้ไขปัญหาให้กับพวกเขาโดยเฉพาะในด้านนี้ก่อน
ครับ
แล้วถ้าสถานการณ์ดีขึ้น นะครับเราก็ ความต้องการแรงงานมันมีเยอะอยู่แล้วในที่นั้นนะครับรัฐบาลสามารถที่จะจัดส่ง
ค่ะ กลับไป
พวกเขาเหล่านั้นกลับไปทำงานได้แล้วเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับมา เห็นไหมครับว่า ทาง รัฐบาลก็ได้ประสานงานกับทางกองทัพอากาศได้จัดส่งเครื่องบินไปเราพร้อมที่จะส่งเครื่องบินไปรับนะครับพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ประสงค์จะกลับ สู่ประเทศไทยเนี่ยนะครับจนกว่าทุกคนจะได้กลับมาได้นี่คือเจตนารมณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีที่ท่านได้สั่งการมายังคณะมนตรีอยู่แล้ว
ค่ะ
ท่านห่วงเรื่องชีวิตของประชาชนคนไทยมากนะครับท่านย้ำหลายครั้ง
ค่ะ ก็ให้ในเรื่องความปลอดภัยไว้ก่อน ส่วนเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลก็คงจะช่วยดูแลแล้วก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งกลับมาก่อนดีกว่าอยากจะพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ให้กลับมาก่อน
ครับผม
<laughs> ค่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวขอถามเรื่องการเมืองด้วยนะคะ
แต่ว่า เรา ก็ไปบังคับเขาไม่ได้แต่ว่า
อันนี้ใช่ค่ะ
ครับครับ
ความที่ ท่านนายกท่านห่วงมากในเรื่องของเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีการ คืออิสราเอลเนี่ยพื้นที่ของเขาเนี่ย ไม่ใช่เป็นประเทศใหญ่มากเพราะฉะนั้นถ้าคนไทยของเราอยู่ 30,000 กว่าคนที่นั่นเนี่ยมัน คือก็ต้องอยู่กระจายกันไปแทบทุกที่อยู่แล้วถ้ามีการสู้รบที่ไหน มันก็มีความเสี่ยงนะครับและตอนนี้ก็ทราบว่ามันก็
ค่ะ
มีการถูกจับไปเป็นตัวประกันด้วยอะไรด้วยรัฐบาลก็ต้องมีความตื่นตัวแล้วก็ต้องประสานงานใกล้ชิดกับทาง ผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับ ในต่างประเทศเองหรือว่าต้องประสานงานกับญาติอย่างใกล้ชิดเพราะเราก็ต้องคอยเยียวยาจิตใจแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ ครอบครัวของพี่น้องผู้ใช้แรงงานเหล่านั้นด้วยเพราะว่ายังไงก็ตามก็คงมีผลกระทบต่อเรื่องของรายได้ที่เขาจะต้องส่งกลับมา
อืมครับ
ค่ะ เห็นว่าจะมีส่งรัฐมนตรีเดินทางไปเจรจาไปช่วยเหลือเรื่องตัวประกันด้วยเหรอคะ
อันนี้ผมยังไม่ทราบครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวต้องถามท่านนายกอีกที